ปะเราลุยพร้อมกันว่าโฉมที่มีอยู่ รุ่นนี้นั่นคือ e:HEV RS e:HEV EL และ e:HEV E 3 รุ่นนี้หน้าตาจะมีอะไรแตกต่างกัน น่าสนใจขนาดไหนแต่จะบอกว่าน่าสนใจจริงๆใบจองมาเลย มาเจอกันสำหรับชาวสาวเรื่องรถวันนี้เรามานี่เลยครับกับค่าย Honda จะบอกว่าเรามาอัปเดตกับกลุ่มของ e:HEV แต่ตัวนี้คือ Honda HR-V e:HEV ใหม่แหมตัวเลขน่าสนใจเพราะว่ากลุ่ม e:HEV ค่าย Honda เขาเพิ่งทำ challenge ไปมันมาเลยแหมชอบตัวเลขหนึ่งรุ่นหนึ่งไปสืบเอาเอง นางทำได้ถึง 32 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว แต่ตัวนี้ค่าย Honda ให้มาคือ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร เชื่อว่าสาย challenge เนี่ยน่าจะทำได้มากกว่านี้ แต่แน่นอนเดี๋ยวฟังราคาตรงท้าย โอ้โห งามมาก แล้วก็เปิดโปรช่วงราคาแนะนำด้วย ตัวนี้คือตัวที่แหม่มกำลังดูเรื่องรีวิวนั่นคือตัว e:HEV RS นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกระจังหน้าถูกเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ชายกันกระแทก นางก็เปลี่ยนนั่นคือคำว่าเปลี่ยนหมายถึงการเปลี่ยนโฉมเพิ่มเติมมาดีไซน์แบบแนวสปอร์ตมากขึ้น แน่นอนค่ะตัวนี้ ถ้าให้มันสปอร์ตมากเขาเล่นคือเอาตัวโครเมียมเข้ามาเล่นเพื่อเป็นการตัดไม่ว่าจะเป็นดำหรือแดง ถ้ามีโครเมียมเข้าไปบอกได้เลยว่ามันทำให้มีความว่ามีลุคความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเลยทันที แล้วก็สำหรับรุ่น RS แน่นอนค่ะ สัญลักษณ์ RS แล้วสำหรับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะจ๊ะ เป็น LED แล้วก็แถมด้วยในส่วนรุ่น RS นางจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างที่จะเป็นอัตโนมัติด้วย ซึ่งตรงนี้นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ที่จะส่องแสงเขาเรียกว่าเหมือนเราเลี้ยวพวงมาลัยแล้วไฟส่องตามพวงมาลัยอ่ะ อันนี้มีมาให้เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะจ๊ะ สำหรับไฟตัดหมอกจะมีมาให้ที่คู่หน้านะคะในรุ่นของ RS ด้วยเช่นกัน แล้วก็ ด้านนี้เดี๋ยวขอมอง อีกตัวนึงนั่นคือกล้อง เขาจะมีกล้องอยู่ด้านนี้นะคะ กล้องหน้าเพื่อจับองศานะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับในส่วนของ Honda Sensing เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการจับดูว่า มีวัตถุใดๆอยู่ตรงไหน แล้วก็ช่วยในการมอง เรามาดูด้านข้างอีกส่วนหนึ่งแน่นอนค่ะสำหรับแหม่มเป็นคนที่ชอบดูเรื่องของล้ออลลอยนี่ดีไซน์ใหม่แล้วก็ในส่วนของ RS เนี่ยให้มาที่ขนาด 18 นิ้วนะจ๊ะ แล้วก็ลายดีไซน์ใหม่ถ้าถามว่า ตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีเส้นโครเมียมตัวนี้นะ ถ้าถามแหม่มลายจะเหมือนลายเดิม แต่ตัวเนี้ยเล่นโครเมียมตรงนี้เข้ามา เพราะฉะนั้น บอกแล้วไงพอมีโครเมียมมาตัดดำตัดแดงมันทำให้มีลุคของความเป็นสปอร์ตมากขึ้นและแน่นอนค่ะสำหรับ RS ตัวนี้ก็จะดูโดยรวมคือเป็นแบบ two-tone นะคะ นอกเหนือจากไฟเลี้ยวตรงนี้นี่มีกระจกนะจ๊ะ ไม่ใช่สองหน้านะสองคนสองวัตถุ เสา A ดำมาตัดแล้วก็หลังคาเป็นหลังคากระจกนะจ๊ะแบบตั้งแต่ตรงนี้ แบ่งเป็น2ส่วน1ส่วนแล้วก็ส่วนที่2ก็คือพูดง่ายๆไม่ได้พาดยาวแต่เป็นกระจกทั้ง2ช่วงของคนทั้งหน้าแล้วก็นั่งช่วงของผู้โดยสารแถว2มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะมาเราเจอกันเลยนะจ๊ะกับไฟท้ายใหม่ค่ะแบบ LED นะจ๊ะนี่บอกแล้วดีไซน์เดี๋ยวนี้ของรุ่นใหม่ๆนางจะเริ่มตั้งแต่ ซ้าย ไปจรดขวาแบบแนวยาวแนวยาวเลยอันนี้เป็นเทรนด์ใหม่เลยบอกได้เลยของเกือบทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะจ๊ะอ่ะโลโก้มีมาให้ HRV แล้วนี่ e:HEV RS ให้ดูไปเลยว่าเป็น รถไฮบริด ไฟดวงที่3ครีบเป็นปกตินะ แล้วก็นี่ กันชนด้านหลัง ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะแต่ด้านหน้าไม่มี แล้วก็ในส่วนของรุ่น RS นั่นคือในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะจ๊ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เก็บสัมภาระ นี่เอาจริงๆเขา hands-free นะ อ่ะเปิดมาแล้วนี่เอาจริงๆเขามีม่านเพื่อปิดเวลาเราวางของแล้วให้มันดูแบบ ดูเรียบร้อยอันนี้เปิดเพื่อให้ดูว่าความจุเขาได้ขนาดไหนถือว่าได้นะ ความสูงถ้าเอาแขนถึงตรงนี้ก็ หนึ่งระดับของแขนเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์บาไปของเกี่ยวข้องกับรถยนต์ ถามว่าตรงนี้มันไม่ได้ได้เท่านี้นะเพราะความพิเศษแล้วมีความเป็นเสน่ห์ของค่าย Honda นั่นคือเรื่องของการพับเบาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไร มาเรามาต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารนะจ๊ะนี่เป็นการดีไซน์ในส่วนของแผงประตู อ่ะถือว่าวัสดุ โอเคจ้า นะจ๊ะ มานี่มีจุดนี้ RS อยู่รุ่น RS แล้วก็เบาะนี่จะเป็นได้เดินได้สีแดงนะมาตัดกระดำนั่นคือความเป็นสปอร์ตมากระโดดเข้าปรึ๊ด พอกระโดดเข้ามาปุ๊บ อ่ะ นี่เสียงต้อนรับมาเลยแล้วก็โชว์ด้วย RS อยู่ข้างหน้า โซนอย่างที่จะบอกว่าเขาแบ่งโซน คอนโซลทั้งหมดเนี่ยเป็นนี่โซนท่อนบนโซนท่อนล่างนี่คือการดีไซน์ใหม่นะจ๊ะในส่วนตรงนี้แล้วก็อันนี้โอ้โห อ่ะตรงนี้คือจอนะจ๊ะ ขนาด 8 นิ้ว ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะจ๊ะ แล้วก็ส่วนในจอด้านนี้จะอยู่ที่ขนาด 7 นิ้ว การโชว์ แล้วเขาจะมีอีกหนึ่งช่องหน้าต่าง นั่นคือจะบอกสถานะ ถ้าเราใช้เรื่องของไฟหรือเรื่องไฟเบรกขึ้น มันจะมีรูปรถเราว่าไฟเบรกขึ้นนะ เราแตะเบรกอยู่ แล้วไฟหน้าเราอยู่ไฟหน้าหรือไฟอะไรต่างๆ เขาจะมีโชว์นะคะ ตัวนี้มีมาอ่ะตรงท่อนนี้จะเป็นในส่วนนี้ เป็นที่วางของได้ด้วยอ่ะด้านหน้านะ ด้านหน้ามี 2 จุดนะ นี่ช่องเสียบ USB นะจ๊ะ แล้วก็มี wireless charging ให้อ่ะเกียร์เป็นปกตินะอ่ะอันนี้คือโหมดต่างๆที่ให้มา โหมดเนี่ยโหมดการขับโดยปกติก็มีมาให้ในส่วนที่คุณจะใช้ต่างๆ ในส่วนของเป็นไฮบริดหรือโหมดการขับที่คุณเลือกได้ นั่นคือ Eco Normal แล้วก็ Sport ที่คุณเข้าไปเลือกได้นะคะ ว่าคุณจะใช้จังหวะอยู่ในเมืองให้ประหยัดก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยเพราะว่ามันเป็น Full Hybrid นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใช้ให้คุ้มพวงมาลัยเป็นปกตินะ แล้วก็เบาะ8ทิศทางนะจ๊ะสำหรับเบาะนี่เป็นปรับไฟฟ้านะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้อ่ะหนึ่งสองอ่ะขึ้นอูลงสี่ทิศทางนะสำหรับพวงมาลัยอ่ะแล้วก็สั่งงานบนตรงนี้ได้เลยบนพวงมาลัยแล้วก็นี่บอกแล้วเป็นหลังคากระจกนะคะม่านอยู่นะอ๋อหลังคากระจกนะ อันนี้ก็จะเป็นของช่วงของผู้ขับตอนหน้าแล้วก็มีม่านม่านเป็นแบบไม่ใช่ไฟฟ้า และที่สำคัญภายในห้องโดยสารนางซับเสียงเพิ่ม นั่นคือด้านล่างทั้งหมด เพิ่มความหนาขึ้นแล้วก็ตรงฝากระโปรง เขาเพิ่มความหนาในการซับเสียง เพราะฉะนั้นภายในห้องโดยสารเขาบอกว่ามันจะเงียบ double มากกว่าเดิมอีก อันนี้เดี๋ยวเวลา test รถ เดี๋ยวขับบนท้องถนนจริง เราจะมาพิสูจน์กันต่อนะจ๊ะป่าเดี๋ยวเราไปดูการนั่งเบาะหลังเป็นอย่างไรอ่ะพอเข้ามาด้านผู้โดยสารแถว2โอเคเลยค่ะ legroom headroom สำหรับแบบ160เซนติเมตรนะจ๊ะ นี่ไฟอ่านหนังสืออ่ะมีเช่นกันเพราะมันมีตัวเกี่ยวอยู่นะ อันนี้ก็มีม่านมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เบาะนั่งถือว่าโอเค นี่แอร์มาตรงนี้แล้วภายในนี้ห้องโดยสารมีลำโพงทั้งหมด 8 ตำแหน่งสำหรับ RS นะจ๊ะ RS จะอยู่ที่ 8 แต่ถ้าเป็น EL จาก 4 มาเพิ่มเป็น 6 นะจ๊ะ แต่ตัว RS เนี่ยเขามีอยู่ 8 อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเป็น EL เนี่ยรุ่น EL เนี่ยเขาจะมีแค่ 6 จุดนะลำโพงมีช่อง USB ให้อีก 2 จุดนะคะ เป็น Type C ให้เรานะ มีอยู่ 2 จุดนะส่วนตัวนี้ดึงลงมาได้ค่ะ เป็นที่วางแล้วก็วางแก้วได้ โอเคก็ slope แต่ที่สำคัญ เขาพับได้ 60 ต่อ 40 3 โหมด นะ ดูเลยการพับคุณมันอยู่ที่ของคุณละว่าของคุณจะยาวถ้ายาวคุณก็เป็น tall mode แต่ถ้าไม่ยาวคุณก็พับเป็นอีก 2 โหมดได้นะจ๊ะเลือกเอาเลยเพราะว่านางสามารถพับได้เลย 60 40 นะ อ่ะนอกเหนือจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะจ๊ะ3รุ่นนี้เขามีให้ 6 สีนะจ๊ะแล้วจะบอกว่าสีมีที่มาใหม่หนูหูสีกากีมุกบอกว่าสวยค่ะเดี๋ยวเราจะกระโดดไปชมกันนะ มาดูในส่วนของ e:HEV EL นะจ๊ะในส่วนของการดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าจะบอกว่าลายคล้ายเดิมนะคะแต่ตัวกันชนจะมีการเปลี่ยนดีไซน์นะคะนั่นคือมีตัวดำแล้วก็โครเมียมเงินมาช่วยตัดมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแต่ไฟเลี้ยวอัตโนมัติแบบ2ตาไม่มีนะในรุ่นของ EL แต่ไฟด้านหน้าเป็นแบบ LED เหมือนกันเรามาดูที่ล้ออลลอย ในส่วนของ e:HEV EL แล้วก็ E เขาจะให้ขนาดอยู่ที่ 17 นิ้วแต่ลายจะต่างกันนะสำหรับ EL จะลายแบบนี้ส่วน E e:HEV E เขาจะเป็นอีกหนึ่งลายอ่ะมาด้านนี้กระจกข้างดำมีกล้องเหมือนกันเลย ข้างบนเหมือนกันหมดทุกอย่าง มาด้านหลังท้ายไฟท้ายนี่ ปาร์ตของให้เหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็ในส่วนของจุดนี้การเปิดก็เหมือนกันเลยทุกรุ่นเลยจะเป็น hands-free หมดโอ้โหเขาให้ฟังก์ชัน option มาดีจ้าดีจ้าปะ เดี๋ยวเราไปดูว่าภายในเขามีอะไรที่ไม่เท่ากับ RS นะจ๊ะ มา เราเข้ามาเลยนะจ๊ะสำหรับภายในห้องโดยสาร อ่ะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้านะจ๊ะ เบาะไฟฟ้า8ทิศทางนะจ๊ะพวงมาลัยยังเป็น 1 2ได้4ทิศทางจอตรงนี้อยู่ที่ขนาด8นิ้วจอแสดงผลการขับขี่อยู่ที่7นิ้วนะจ๊ะแล้วสำคัญการดีไซน์ใหม่ของคอนโซลทั้งหมดเนี่ย เขาดีไซน์ใหม่แบ่งสัดส่วนก็คือคอนโซลด้านบน แล้วก็คอนโซลด้านหลังนะจ๊ะมีการวางจุดต่างๆเพื่อให้ คนผู้ขับสะดวกสบายนะคะแล้วก็มี wireless charging มาให้นะคะ นี่มีตรงนี้โอ้โหมีที่วางของที่เชื่อม USB นะจ๊ะตรงนี้มีมาให้อ่ะ โอเคอ๋อที่ต่างหลังคาเป็นหลังคาปกติไม่ใช่หลังคา กระจกไม่ใช่กลาสนะจ๊ะโอเค อย่างที่บอกแล้วนะราคาน่าสนใจอย่างไรเพราะว่ารุ่น RS ช่วงแนะนำเขาอยู่ที่ราคา 1.1 ล้านบาทแล้วก็รุ่นของ EL อยู่ที่ 1.0 ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของรุ่นเริ่มต้นนั่นคือรุ่น E เขาเริ่มที่ 89 หลัก 8 แสน โอ้ถ้าเทียบตัวเลขอีกค่ายหนึ่ง ใกล้เคียงกับตัวท็อปนะอันนี้ก็น่าสนใจที่คุณจะตัดสินใจแต่สำคัญคุณคือผู้ซื้อเสียเงินอย่าลืมทดลองขับก่อนซื้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณมากๆแล้วเจอกัน